เส้นลายมือ เช่นนี่เส้นชีวิต เส้นสมองนี่เส้นหัวใจ ถ้ามีเส้นหลายๆเส้น มาจบเส้นหัวใจเนี่ยเส้นเนี้ย พวกนี้ใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือย เส้นนี้เส้นอาทิตย์ ถ้าเส้นอาทิตย์เนี่ยตรงเนี้ยตรงนี้เขาเรียกเนินอาทิตย์ ถ้าเส้นอาทิตย์ขาดอย่างเนี้ยผ่าใจกลางฝ่ามือละขาดแบบเนี้ยจะมีอิทธิพลบนเนินศุกร์ตัดผ่าน มันจะเคราะห์ร้ายเข้ามาในชีวิตอย่างต่อเนื่องทำให้ต้องต่อสู้กับชีวิตตลอดเวลา คือเส้นนี้นะ เนี่ยเส้นอาทิตย์เนี่ยนะมันขาด คือตรงเนี้ยมันขาด เห็นไหมรอยขาด แล้วมามีเส้นจากเนินศุกร์ตัดชึบเข้าไปที่เส้นอาทิตย์ที่ขาดเนี่ยนะทำให้เกิดอะไรมันเหมือนลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมในใจกลางฝ่ามือเนี่ยมันคล้ายๆรูปสี่เหลี่ยม ดูให้มันเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะมันลักษณะมันเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยเขาบอกว่าสุดยอดเคราะห์ร้ายต่อเนื่องเข้ามาในชีวิตอย่างต่อเนื่อง มันต้องต่อสู้กับชีวิตอยู่ตลอดเวลา